ใหญ่ ยาว แรง Mercedes-Benz Cls สามร้อยดี โคมไฟคู่หน้าเป็น แอล อี ดี โคมไฟคู่หน้ายังใส ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต่อๆ หรือเปลี่ยนไฟใด ๆ นะ มีไฟ Daytime Running Light ที่เป็นเอกลักษณ์ มองไปทางไหน เฮ้ย คันนี้ขับมานี่ ซี แอล เอส แน่นอนนะ ทั้งไฟหน้าและไฟท้าย โคมไฟคู่หน้าเป็น Multi-Beam แอล อี ดี เป็นไฟอัจฉริยะ และใส่ทั้งคันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยขูดขีดได้เลยนะอ่าไม่ต้องห่วงเรา wrap ใสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมซื้อไปขับอย่างเดียวนะครับรถมีเดียป้ายแดง คันนี้จะได้ล้อแม็กอลอยจากโรงงานเป็นแบบ AMG นะครับผมเป็นลายดาวแบบนี้นะครับ ขอบ สิบเก้า นะครับ ก็นุ่มนวลเป็นยาง run flat นะครับท่านผู้ชมกระจกเป็นแบบกระจก frameless นะ ทั้งบานหน้า และบานหลังเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าคันนี้มันไม่ใช่เป็น สี่ ประตูซีดานทั่วไป มันเป็น สี่ ประตู สี่แล้วนะ สี่ ประตูคูเป้นะท่านผู้ชม กล้องหลังอยู่ไหน รถพวกเนี้ยเวลาเราถอยเนี่ยที่มันมีแบบเนี้ยเขาจะ flip กล้องแบบนี้มาให้ฟึบด้านหลังของ ซี แอล เอส ตัวนี้เราสามารถที่จะใส่ถุงก๊อฟใส่กระเป๋าใส่อะไรได้ใหญ่ ๆ เลยท่านผู้ชมกว้างขวางมากๆเนี่ยวับ ก็สามารถที่จะขยายห้องเก็บสัมภาระไปที่แถวนั่งตอนที่ สอง ได้เลยครับผมเราสามารถเปิดปิดซันรูฟได้นะครับผมอย่างนี้เห็นไหม Hello my friend ด้านหลังโปร่งโล่งสบายไม่เวียนหัวแน่นอนผม ไม่มีอะไรดีซื้อเลย เครื่อง สองพัน ดีเซล สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าขับดีมาก แรงมาก torque เหยียบเป็นมา เหยียบเป็นมาสำหรับเจ้า Mercedes-Benz Cls สามร้อยดี AMG นะฮะราคาไม่แพงนะฮะสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท เครดิตดี ฟรีดาวน์เริ่มต้นดอกเบี้ย สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็กว้างยาวใหญ่ขับสนุกขับสบาย